ด้วยซ้ำไปว่าฉันทามติของพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะออกมาอย่างไรพรรคเป็นธรรมเราต้องยืนอยู่ตรงนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผลการเลือกตั้งยิ่งแสดงจุดยืนชัดเจนให้กับพวกเราว่าถ้ามีมติมหาชนมาตรงไหนเราก็ต้องไปตรงนั้นตอนนี้พรรคที่1พรรคที่2ร่วมมือกันจัดตั้งอยู่แล้วและโดยเฉพาะพรรคก้าวไกลมีมากที่สุด1เป็นที่1ของ18พรรคเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นยังไงก็ตามเราต้องฟังเสียงของพี่น้องประชาชน
อืม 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 อืม
อันนี้จะเป็นหลักของพรรคเป็นธรรมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้น
ไม่เกี่ยวกับเรื่องความเป็นก้าวไกล
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
หลักการ
ครับผมครับ
พรรคอันดับหนึ่ง
ครับ ต้อง
ประชาชนบอกอย่างนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ไม่ได้ถ้าเกิดจะต้องไปเป็นฝ่ายค้านไปด้วย
ก็ต้องไปครับไม่นั้นเราจะเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยประเทศไทยได้อย่างไรถ้าเราไม่ยอมยึดมั่นในหลักการต่างๆ
คือในอดีตมันก็มีนะอันดับสองจัด อันดับหนึ่งเป็นฝ่ายค้านปี 62นี่ก็ใช่
ครับ ครับครับ อันนี้ก็ใช่นะครับตอนนี้คือถ้าสมมติ8พรรคนี้ตอนนี้ให้ละให้เพื่อไทยเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล
อืม
ถ้าสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ภายใน8พรรคอันนี้ก็ยอมรับได้นะครับเพราะว่าเป็นฉันทามติของ8พรรคร่วม
อืม ใช่
แต่ว่าถ้าไปอีกสูตรหนึ่งเลยอีกขั้วหนึ่งเลย ก็คงจะรับไม่ได้
อืม
สำหรับพรรคเป็นธรรมครับ
คุณปิติพงศ์โอเคใช่ไหมหัวหน้าพรรค
ครับโอเคครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ชัดเจนท่าที ต้อง8พรรคนี่ก็คือก้าวไกลเป็นธรรม แล้วก็ไทยสร้างไทย
ค่ะ
อันนี้ผมฟังผมก็ยืนยันอย่างนั้นนะ
ครับครับ
ค่ะ